เอาละสวัสดีครับผม <laughs> เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทนนะครับ เจอกันช่วงเช้าบ้าง ช่วงเย็นบ้างนะครับ วันนี้นายแทนจะมาชวนทำอาหารกินกันเนี่ยก็คือเมนูที่อยากจะกิน ก็พอดีผมไปได้สับปะรดมาลูกเนี้ย ราคา ยี่สิบ บาท แล้วพอดีผมมีหอยแมงภู่ชิลีที่แช่ ที่แกะไว้แล้วนะครับ ซื้อมาจากแมคโคร วันนี้จะทำแกงคั่วครับ แกงคั่วสับปะรดใส่หอย หอยแมงภู่ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอเวลาไปปอก แล้วก็ไปสับ สับปะรดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะ เอาละครับ ทีนี้ครับพอสับ เนื้อสับปะรดแล้วครับ แล้วก็บีบน้ำออกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ เอาให้เขาแห้งขึ้นนิดๆนะครับ เพื่อที่จะเวลาแกงเนี่ย ตัวสับปะรดเองเขาจะได้ <coughs> ดูดน้ำแกง นะครับ ถ้าไม่บีบออกเลยเนี่ยมันจะฉ่ำไป อ่าแล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการแกงแล้วนะฮะ ก็ผมก็เหมือนเดิม การผัดพริกแกงของผมก็คือ น้ำมันหมูของผม <laughs> หมูในอวย อุ้ย ใครทักมา หอมมากจริงๆ เพราะว่าน้ำมันหมูที่ผมเจียวเนี่ยผมจะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขามีกลิ่นที่หอมขึ้น แล้วทีนี้พริกแกงที่จะใช้วันนี้ครับ เป็นพริกแกงจากร้านป้าเนี้ยวนะครับ ซึ่งผมใช้มาตลอด พริกแกงที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือ มีพริกแกงใต้หนึ่งช้อน กับพริกแกงเผ็ด แกงเผ็ดนะครับ พริกแกงแดงหนึ่งช้อน ผมจะผสมนะครับ เพราะว่ามันหอมดีฮะ หอมแล้วก็รสจัดดี ชอบฮะ แล้วก็ผัดครับ อืม ผัดไฟอ่อนนะครับช่วงนี้ อืม แล้วตอนผัดเนี่ยครับ ก็เติม กะทิอัมพวาของผม ไปหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า เพราะว่าแกงแบบนี้ต้องใส่กะทิด้วยฮะ ถึงจะอร่อยนัว ทีนี้ก็ผัดเลยครับ อืม ให้พริกแกงหอม เมนูนี้ครับ จริงๆก็ทำกินบ่อยนะ แล้วพ่อกับแม่ก็ชอบมากเลยด้วย <coughs> แต่เพียงแต่ว่าต้องลดความเผ็ดลงฮะ เพราะว่าตอนนี้ ท่านกินเผ็ดไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว อ่าทีนี้หอมแล้วผมก็โรยตามด้วยหอยแมงภู่ชิลี ซื้อจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต อ่าทีนี้ก็ตาม ด้วยกะทินะฮะ ผมใช้หนึ่งขวดเลยนะครับ กะทิอัมพวาซื้อจากแมคโครฮะ กับขวดละ สิบเก้าบาท แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับนิดหน่อยเพื่อไม่ไม่งั้นเดี๋ยวกะทิก็จะข้นเกินแล้วก็ เลี่ยนเกิน อืม ทีนี้ก็รอเดือดนะครับแล้วค่อยปรุงรสนะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อตอนเดือดนะครับ อ่าแล้วครับพอน้ำเดือดอ่าพอน้ำแกงเดือดนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการใส่สับปะรดแล้วแต่ก่อนอื่นผมชิมสับปะรดก่อนว่ามันรสชาติมันเปรี้ยวมากหรือเปล่า อือหือ เปรี้ยวกลมกล่อม ผมบีบน้ำออกด้วยนะครับ ให้เขาแห้งๆหน่อยอืม แล้วทีนี้ก็เริ่มปรุงรสเลยครับเพราะว่า เมื่อกี้ ชิมเนื้อสับปะรดไปแล้วเดี๋ยวผมชิมน้ำแกงก่อน อืม หอมกะทิ ปรุงรสเริ่มพื้นฐานด้วยเกลือนะครับ เกลือประมาณนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้สไตล์ผม ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะครับยืนยันคำเดิมนะเพื่อสุขภาพของตัวคุณนะฮะ แล้วก็ใส่ไปหน่อยนึง ช้อนชา เพื่อกระชับรสชาติ แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยว ความเปรี้ยวความหอมจากน้ำมะขามเปียกนิดหน่อย เพราะว่าจะไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่า ตัวสับปะรดมีรสชาติที่เปรี้ยวอยู่แล้วแต่กระบวยนึงเลยปะ พอ ไม่งั้นเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน แล้วก็ความหวาน จากน้ำตาลปี๊บของเรานิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวสับปะรดมีความค่อนข้างหวานอยู่แล้ว อ่า แค่นี้นะครับ เอาละจะได้กินละ อือหือดูสิ แล้วทีนี้ก็รอเดือดอีกรอบนึงนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอเดือดอีกรอบนะครับ อ่า จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ชิม ว้าว ความเปรี้ยว ความเผ็ด ความหอม ขาดความเค็มไปนิดนึง ผมเติมด้วยน้ำปลานะครับ เมนูนี้ใช้ได้ทั้งน้ำปลาแล้วก็เกลือนะฮะ ช่วยๆกันนะฮะ <laughs> จบท้ายด้วย ลูกโดดของผม แล้วก็ใบมะกรูด <laughs> ขาดไม่ได้ เอาละฮะ เรียบร้อยแล้ว อุ้ย ปิดไฟ จัดจาน โอ้โห เอาละ น่ากินมาก ที่ทำเยอะขนาดนี้จริงๆผมแบ่งกับบ้านพี่ชายด้วยนะ นี่แกงส้มสับ แกงส้มที่ไหนล่ะแกงสับปะรดใส่หมู นี่แหละครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับ เมนูแกงคั่วสับปะรดใส่หอย ถ้าเกิดใครไปแมคโครอยากจะกินหอยชิลีก็ลองซื้อดูนะครับราคาไม่แพงนะครับ ส่วน สับปะรดเนี่ย ลูกเนี้ยผมซื้อมา ยี่สิบบาทเอง เป็นเมนูที่ ง่ายๆแล้วก็ประหยัดนะครับ <laughs> งั้นโอเคฮะมื้อเช้าวันนี้ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้มีอะไรก็ตักเตือนติติติงกันนะครับ แล้วก็ ยินดี รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับผม เอาละหอมมากจริงๆ ปวดอีกหน่อย <laughs> งั้นวันนี้นายแทนสวัสดีนะครับ <laughs>